สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะทำคลิปสั้นๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ทางช่องของผมเนี่ยก็จะนำออกมาเปิดให้เช่าบูชาอยู่เรื่อยๆนะครับ หากมีโอกาสได้เช่าบูชามาก็จะนำมาอยู่เรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือพระท่ากระดานครับ นะครับ นี่ก็คือพระท่ากระดาน ของวัดต้นลำไยนะครับ เอากล้องนะครับ นี่คือพระท่ากระดาน ของวัดต้นลำไย ที่ผมว่าเป็นพระที่ถ้าจะเรียนกันตามตรงก็เป็นพระที่มีเนื้อหามวลสารที่ดีมาก พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกเข้มขลังนะครับ พิธีปลุกเสกเข้มขลังแล้วก็ มีประวัติว่าพระท่ากระดานเนี่ยก็เป็นพระประจำท้องที่ท้องถิ่นของจังหวัดกาญจนบุรีด้วย แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้คนทั่วประเทศไทยนะครับ มีความศรัทธาและก็ความชื่นชอบในพุทธคุณและก็พุทธศิลป์และก็ประวัติการปลุกเสกของ พระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยนะครับ โดยเฉพาะพระที่เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบ โดยเฉพาะบล็อกแรกนิยมหลังทุบเนี่ยนะครับดูครับ สร้างจากเนื้อตะกั่วเก่า เนื้อตะกั่วเก่าอย่างต่ำๆเนี่ยมีหกร้อยปี หกร้อยปีที่อยู่ในถ้ำลั่นทมที่ตามประวัติเนี่ยกล่าวอ้างว่าพระครูกาญจนากิติศาสตร์นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไยท่านได้ไปนำมาจากถ้ำลั่นทมก่อนที่น้ำในเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยจะท่วม พอได้มาแล้วก็นำมาปั๊มเป็นพระ ปั๊มเป็นพระในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยไม่ได้หล่อหลอม โดยไม่ได้ไม่ได้หลอมเนื้อตะกั่วนะครับ พอไม่ได้หลอมเนื้อตะกั่วเนี่ยก็เลยทำให้การปั๊มพระในครั้งนั้นก็จะมีคราบไข คราบสนิมแดง ติดองค์พระมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นความคลาสสิกของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กพระท่ากระดานพิมพ์เล็กมีปิดทองด้วยนะครับ และก็มีเขาเรียกว่าเป็นจุดตายนะครับ ก็คืออ่าเดือยตรงนี้แหละนะครับ เป็นตุ่มๆตรงนี้แหละนะครับ อ่าถ้าของเก๊เนี่ยไม่มีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมว่าแค่ดูพิมพ์ดูเนื้อก็ดูขาดแล้วว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่ว่าถ้าเซียนรุ่นเก่าๆเขาก็จะบอกว่าเนี่ยต้องดูตรงนี้นะครับ ถ้ามีตะปุ่มตรงเนี้ยแท้นะครับ ถ้าไม่มีนั้นเก๊นะครับ เนาะแต่ผมว่าบล็อกแรกบล็อกสองดูง่ายครับ โดยเฉพาะเนื้อหามวลสารนะครับ เหมือนคาบไขตรงนี้แหละ ดูครับ ดูสนิมแดงตรงหน้าอกของพระเนี่ยสวยงามมากนะครับ โอ้นี่กล้องไม่ชัดเลยนะวันนี้ วันนี้ได้เป็นพิมพ์เล็กมาครับพิมพ์เล็กบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับได้มาพร้อมกล่องเลยแต่ว่ากล่ององค์นี้จะชำรุดด้านหลังสักหน่อยครับผมก็เลยนำเทปใสมาปิดไว้นะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ เดิมๆเลยนะครับปูกล่องนะครับโอ้โหพระเนี่ยอายุเท่าผมนี่แหละนะครับสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองนะครับ <laughs> สร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับเนี่ยเท่าๆกันกับคนมาทำคลิปนี่แหละนะครับอ่าประวัติคร่าวๆนะครับพระชุดนี้ก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจาก พระธรรมคุณาภรณ์นะครับเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดย่าหลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองหลวงพ่อเล็กวัดเขาดินหลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอแล้วก็หลวงพ่อแยมวัดสามงามครับโอ้โหสุดยอดแห่งเกจิคณาจารย์แห่งยุคจริงๆนะครับสุดยอดแห่งเกจิคณาจารย์แห่งยุคจริงๆที่อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ หากจะไปถามคนในท้องที่ท้องถิ่นก็ยังมีความเชื่อ ยังรากฝังลึกไปอีกว่า เนื้อตะกั่วที่อยู่ในถ้ำลั่นทมนั้นพระฤาษีตาไฟท่านได้ปลุกเสกไว้แล้วนะท่านได้ปลุกเสกน้ำเลือกไว้แล้วนะครับเพราะว่ามีหลักฐานบ่งชี้ว่าถ้ำลั่นทมนั้นเป็นบ่อเกิดของพระท่ากระดาน นะครับมีคนเชื่อว่า ท่านพระฤาษีตาไฟเนี่ยผู้สร้างพระท่ากระดานยุคแรกเนี่ยได้สร้างพระท่ากระดานอยู่ในถ้ำลั่นทมนั่นแหละนะครับ เป็นโรงงานเลยว่างั้นนะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นยุคใหม่เนาะก็แบบเปรียบเสมือนโรงปั๊มพระเลยนะครับก็คืออยู่ตรงนั้นนั่นเองก็มีความเชื่อว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยที่เป็นตะกั่วนมเป็นก้อนๆเนี่ยก็น่าจะมีการปลุกเสกน้ำเลิกไว้แล้วก่อนที่จะหลอมทำเป็นพระนะครับนี่อันนี้เป็นความเชื่อเนาะนะครับเราก็เกิดไม่ทันแต่นะครับในยุคนี้ก็มีการนำเนื้อตะกั่วเก่ามาแล้วมาปั๊มเป็นพระเป็นวัตถุมงคลก็ทำเป็นพระท่ากระดานครับทำเป็นพระท่ากระดานล้อพิมพ์เป็นพระปางปฏิมาเกศคดนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับพระท่ากระดานกุเก่าที่มีปาฏิหาริย์มากมาย ก็ถ้ากาญจนบุรีก็จะมีเกจิคณาจารย์ที่ท่านทำแบบนี้ก็หลักๆที่เห็นมีการซื้อขายกันมีผู้นิยมมากก็หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะราชบำรุงครับก็มีผู้ที่นิยมเช่าหากันนะครับ เนื่องจากพระมีพุทธศิลป์ที่สวยงามแล้วก็เนื้อหามวลสารเก่าเป็นตะกั่วเก่าของเขาเรียกว่าตะกั่วเก่าศรีสวัสดิ์นะครับ โอ้สวยงามครับนี่อันนี้พิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะครับอันนี้พิมพ์เล็กเป็นเนื้อตะกั่วเก่าบล็อกแรกนิยมหลังทุบครับเห็นไหมครับ อยากจะซูมให้ดูแต่ว่ากล้องไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ ชัดไหมเนาะ มือก็สั่น โอ้ไม่ชัดนะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือผมได้มาเนี่ยเป็นเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก เป็นพิมพ์พิมพ์เล็กบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมกำมะหยี่เดิมเลยนะครับ เนี่ยกำมะหยี่เดิม อันนี้อายุพระสามสิบสองปีนะครับ โอ้ยสามสิบสองปีนี่นะครับกำลังเป็นวัยฉกรรจ์เลยนะ <laughs> นะฮะเนี่ยสามสิบสองปีครับ สวยงามมากครับ พร้อมกล่องเก่าคลาสสิกเลยนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับ หากชอบและสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ก็เป็นเบอร์โทรของผมครับ ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วย ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับพี่ๆเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจพระเนื้อหามวลสารเก่านะครับ โอ้โห ของอายุเกือบหกร้อยปีนะนะครับ ในยุคอู่ทองนะครับ มวลสารในยุคอู่ทอง เพียงแค่นำมาปั๊มใหม่ให้เป็นรูปทรงพระปฏิมาแค่นั้นเองนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ